ก็ในในภาวะน้ำท่วมนี่จริงๆมีเชื้อโรคหลายตัวที่จะเข้ามาเรียกว่ามาซ้ำเติมได้นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่อยากให้ไปตกใจกลัวไม่อยากให้กังวลจนเกินไปแต่ว่าระวังป้องกันไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ครับ ฮะ ครับครับ
ตรงนี้ต้องคอยสังเกตนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มมีไข้ผิวหนังเริ่มปวดบวมแดงร้อนพวกนี้ขึ้นมานะครับอาจจะต้องเป็นสัญญาณอันตรายที่อาจจะต้องรีบไปพบแพทย์ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆมากๆเลยเนี่ยก็คือโรคฉี่หนูนะครับโรคฉี่หนูก็เรียกว่าเป็นโรคที่มาพร้อมกับน้ำท่วมนะครับ
ครับ ครับ
ที่เราเรียกว่าโรคฉี่หนูก็เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันปนออกมากับปัสสาวะของหนูหรืออาจจะเป็นสัตว์อื่นๆก็ได้นะครับแล้วก็อยู่ในน้ำที่เราไปเดินลุยนะครับเชื้อตัวนี้มีลักษณะเป็นเกลียว
ฮะ
ฉะนั้นเวลาที่มันเจอแผลเนี่ยมันจะสามารถไชผิวหนังลงไปชั้นลึกได้นะครับแล้วก็จะติดเข้าไปสู่กระแสเลือดได้
อืม อยากทราบว่ามันต้องบวมแค่ไหนมันต้องปวดแค่ไหนเราถึงแบบต้องต้องไปพบแพทย์แหละเพื่อไม่ให้สายเกินไป
ครับ
สวัสดีครับมาพบกับรายการประชาเชื้ออีกครั้งนะครับเป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคสู่ประชาชนนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้นะครับเราก็อยากจะให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยนะครับซึ่งทางภาควิชาจุลชีววิทยาเนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคเนี่ยนะครับเราก็จะอยากจะมาแนะนำพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคที่สามารถที่จะมาได้ในภาวะน้ำท่วมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ภัทรชัยกีรติสินนะครับซึ่งเป็นตัวแทนภาควิชามาเล่าให้ฟังกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ ครับก็อยากจะสอบถามอาจารย์ใน แรกเลยนะครับว่าหลังจากภาวะน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะครับมันก็ย่อมมากับเชื้อโรคนะเราจะได้เห็นขยะมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับถ้าออกข่าวมาเนี่ยนะครับ โรคอะไรบ้างนะครับที่เราควรจะต้องระวังนะครับเอาที่คอมมอนสุดๆเลยก็ได้ครับที่ติดง่ายที่สุดครับ
ครับก็ในในภาวะน้ำท่วมนี่จริงๆมีเชื้อโรคหลายตัวที่จะเข้ามาเรียกว่ามาซ้ำเติมได้นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่อยากให้ไปตกใจกลัวไม่อยากให้กังวลจนเกินไปแต่ว่าระวังป้องกันไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ก็อยากจะให้พวกเรานึกภาพว่าเชื้อโรคเนี่ยจริงๆก็มีอยู่ทุกที่นะครับแล้วก็ช่องทางที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายของคนเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ อืมครับ ครับ
จริงๆหลักๆก็มีอยู่สามช่องทางใช่ไหมครับที่เรารู้จักกันก็อาจจะเข้าทางผิวหนังทางการกินแล้วก็ทางหายใจ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งในภาวะน้ำท่วมเนี่ยเชื้อโรคสามารถเข้าได้ทุกช่องทางเลย
ครับ
ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราควรจะต้องระมัดระวัง
ครับ
ป้องกันเอาไว้นะครับแต่ว่า
ครับ
ช่องทางที่คิดว่าพบบ่อยที่สุดในภาวะน้ำท่วมคงเดาได้ไม่ยากก็คือทางผิวหนังนะครับเพราะว่าหลายคนต้องไปลุยน้ำต้องไป
ครับ ครับ อืม
มีบาดแผลบาดเจ็บเกิดขึ้นในระหว่างที่เกิดต้องไปแก้ไขซ่อมแซมบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะต้องระวังเชื้อโรคที่เข้าทางผิวหนังไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ช่องทางที่รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของการกินนะครับเพราะว่าภาวะสุขอนามัยก็อาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะครับแล้วก็ภาวะน้ำท่วมเนี่ยก็มักจะมาในช่วงที่มีฤดูฝนมีพายุฝนเนี่ยนะครับงั้นการติดต่อทางการหายใจก็อาจจะเป็นไปได้หรือว่าในสถานที่ที่คนแออัดนะครับก็อาจจะเป็นที่เป็นศูนย์พักพิงหรือที่ที่มีการรวมพลกันเนี่ยก็จะทำให้มีการติดต่อทางการหายใจเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ อ่า ครับ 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 ฮะ ครับ ครับครับทีนี้เรามาไล่กันเป็นทีละระบบเลยนะครับทางผิวหนังเนี่ยเห็นชัดอยู่แล้ว ว่าเรามีโอกาสบาดเจ็บได้ระหว่างน้ำท่วมแช่น้ำนานๆผิวหนังก็เปื่อย
อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างที่ที่เราจะต้องนึกถึงและต้องระวังครับ
ครับ จริงๆผิวหนังนี่มีหลายโรคเลยนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ลองจินตนาการดูนะครับว่าเชื้อเข้าทางผิวหนังได้อย่างไรนะครับก็ปกติผิวหนังเราเนี่ยเป็นเป็นปราการป้องกันได้อย่างดีนะครับแต่ว่าเชื้อจะเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อมันต้องมีบาดแผลนะครับมีช่องทางให้เชื้อเข้าไปได้ซึ่งอาจจะเกิดจากการเกาเล็กน้อยหรือเป็นแผลขึ้นมาเลยก็ได้นะครับหรือว่าเป็นรอยถลอกที่เรามองไม่เห็นเชื้อก็สามารถเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ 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 ฮะ ครับ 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 ครับ
ถ้าเราจะแบ่งง่ายๆเนี่ยเราก็แบ่งตามชั้นของผิวหนังก็ได้นะครับตั้งแต่ชั้นตื้นชั้นลึกจนกระทั่งมันทะลุผิวหนังเข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
โรคที่เราเจอบ่อยๆอย่างถ้าเกิดเป็นชั้นตื้นเนี่ยนะครับก็อันนี้พอจะเดาได้ว่าในช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยก็จะมีความอับชื้นนะครับในเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆก็จะตามมาด้วยโรคกลากนะครับเป็นการติดเชื้อราที่ผิวหนังนะครับอันนี้หลายคนคงคุ้นเคยกับโรคนี้กันดีเราก็จะมีอาการคันตามผิวหนังตามง่ามมือง่ามเท้าต่างๆนะครับตามที่อับชื้นต่างๆอาจจะมีรอยแดงเกิดขึ้นได้และอาจจะยิ่งทำให้เราไปเกาเกิดเป็นแผลถลอกตามมาด้วยนะครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับ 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 ครับ
โรคนี้พบบ่อยแต่ว่าไม่รุนแรงมากนะครับเราอาจจะ
ครับ
รักษาสุขอนามัยให้ดีทำให้ผิวหนังสะอาดล้างให้สะอาดทำให้แห้งผึ่งแห้งนะครับก็จะช่วยลดหรือบรรเทาโรคนี้ลงไปได้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเรามีการติดเชื้อแบคทีเรียลงไปในชั้นผิวหนังเนี่ยอาจจะมีตุ่มน้ำตุ่มหนองหรือเป็นรอยแดงเกิดขึ้นมาได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
โรคที่อยู่ที่ผิวหนังชั้นตื้นเนี่ยมักจะหายได้เองนะครับก็หรืออาจจะไปพบแพทย์ถ้าเกิดรู้สึกว่าอาการมันลุกลามมากขึ้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเชื้อมันลงไปลึกกว่านั้นนะครับลงไปถึงผิวหนังชั้นลึกได้
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเริ่มอันตรายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดจากชั้นผิวหนังอักเสบแล้วเชื้อมีการแพร่กระจายออกไปในวงกว้างขึ้น
ครับ
ก็จะทำให้ผิวหนังเรามีรอยแดงมีอาการปวดมากขึ้นมีรอยบวมมากขึ้นหรือว่ามีการกระจายตัวออกไปอย่างรวดเร็วในพื้นที่ที่มีการติดเชื้อตรงนี้ต้องคอยสังเกตนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มมีไข้ผิวหนังเริ่มปวดบวมแดงร้อนพวกนี้ขึ้นมานะครับอาจจะต้องเป็นสัญญาณอันตรายที่อาจจะต้องรีบไปพบแพทย์
อืม ครับ อืม
ก็ได้นี่เป็นการอักเสบของชั้นผิวหนังในชั้นลึกนะครับที่แย่ไปกว่านั้นนิดนึงก็คือมันทะลุชั้นผิวหนังไปได้
ครับ ครับ
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการถูกกัดนะครับหรือว่ามีการติดเชื้อที่เชื้อเนี่ยสามารถไชผ่านชั้นผิวหนังลงไปได้ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆมากๆเลยเนี่ยก็คือโรคฉี่หนูนะครับโรคฉี่หนูก็เรียกว่าเป็นโรคที่มาพร้อมกับน้ำท่วมนะครับ
ครับ ครับ
ที่เราเรียกว่าโรคฉี่หนูก็เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันปนออกมากับปัสสาวะของหนูหรืออาจจะเป็นสัตว์อื่นๆก็ได้นะครับแล้วก็อยู่ในน้ำที่เราไปเดินลุยนะครับเชื้อตัวนี้มีลักษณะเป็นเกลียว
ฮะ
ฉะนั้นเวลาที่มันเจอแผลเนี่ยมันจะสามารถไช ผิวหนังลงไปชั้นลึกได้นะครับแล้วก็จะติดเข้าไปสู่กระแสเลือดได้นะครับ
อืม ครับ
ข้อสังเกตว่าเอ๊ะเราจะเป็นโรคฉี่หนูหรือเปล่าเนี่ยอาการเริ่มต้นของคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะมีไข้สูงนะครับอาจจะมีการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดขาที่เจอบ่อยมากนะครับก็จะกดไปนี่ก็จะเจ็บกล้ามเนื้อเลยนะครับบางคนก็จะมีอาการตาแดงร่วมด้วยขึ้นมานะครับถ้าเกิดเป็นหนักๆเนี่ยบางคนจะมีตัวเหลืองเกิดขึ้นมาได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นี่ก็เป็นกลุ่มเชื้อที่เขาสามารถทะลุชั้นผิวหนังเข้ามาตั้งแต่ชั้นตื้นชั้นลึกจนกระทั่งทะลุเข้าสู่กระแสเลือดได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าการติดเชื้อที่ผิวหนังยังมีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อาจจะมีพาหะนำโรค
ครับ
เข้ามาได้ก็คงเดาได้ไม่ยากว่าเมื่อมีน้ำขัง
ฮะ
พาหะที่สำคัญก็คือยุง
ครับ
นะครับยุงก็อาจจะพาเชื้อหลายๆตัวที่เราคุ้นเคยกันมาแล้วก็ยุงก็มากัดคนเนี่ยแล้วก็นำเชื้อนั้นมาให้นะครับ
ครับ
ตัวที่ยอดนิยมในภาวะที่ฤดูฝนมีน้ำท่วมก็คือโรคไข้เลือดออกอันนี้ทุกคนก็คงคุ้นเคยกันดีนะครับไข้เลือดออกหรืออาจจะตามมาด้วยโรคชิกุนกุนย่าอันนี้ก็มาจากยุงเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สองโรคนี้เราจะเจอได้บ่อยนะครับในประเทศไทยแล้วก็
ครับ
คนไข้จะมีอาการไข้สูงนะครับอาจจะถ้าเกิดเป็นไข้เลือดออกเนี่ยบางทีก็จะอ่อนเพลียซึมลง
ครับ
อาจจะพบจุดเลือดออกได้หรือไม่พบก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดพบจุดเลือดออกตามผิวหนังเป็นจุดเล็กๆก็เป็นสัญญาณอันตรายแบบหนึ่งนะครับ
ครับ ฮะ
ถ้าเป็นชิกุนกุนย่าเนี่ยอาจจะมีปวดข้อตามตัวเกิดขึ้นมาร่วมด้วย
ครับ ครับ
โรคนี้ล้วนแต่เป็นเป็นสิ่งที่เป็นตัวบอกว่าควรจะไปพบแพทย์นะครับเพื่อจะได้เฝ้าติดตามอาการได้อย่างใกล้ชิดนี่ก็เป็นภาพใหญ่ๆพูดไปสลายเชื้อเลยนะครับก็นี่เป็นเชื้อที่มาทางผิวหนังได้นะครับ
ครับ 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 ครับแต่ว่าเอาง่ายๆว่าไอ้ผิวหนังที่เรามองเห็นเนี่ยเราต้องสังเกตก่อนใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นนิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นไรคือ
ใช่
เดาว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้อาจจะยุ่งในการที่บางคนอาจจะยุ่งในการที่กอบกู้บ้านทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากทราบว่ามันต้องบวมแค่ไหนมันต้องปวดแค่ไหนเราถึงแบบ ต้องต้องไปพบแพทย์แหละที่เพื่อไม่ให้สายเกินไป
ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีการติดเชื้อที่ผิวหนังเนี่ยมันต้องมีอาการให้เรารู้สึกได้นะครับเริ่มต้นถ้าพื้นฐานสุดก็มีอาการคันเจ็บนิดหน่อยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าเราสังเกตว่ามันไม่ลุกลามเช่นเป็นอาการกลากมีผิวหนังเปื่อยยุ่ยนะครับแล้วก็รู้สึกคันตรงนั้นเนี่ยเราก็อาจจะดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มเห็นว่ามันเริ่มบวมแดงมีตุ่มน้ำนะครับมีอาการปวดหรือมีไข้ร่วมด้วยอันนี้ก็แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์จะดีกว่านะครับ
ครับ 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 ครับเพราะมันจะลามเร็วได้เหมือนกันใช่ไหมครับต้องรีบไปเลย
ใช่ครับมันมีโอกาสเชื้อบางตัวนี่มันมันกระจายเข้าไปในชั้นผิวหนังอย่างรวดเร็วแล้วก็ก็บางตัวก็สามารถทำให้มีการทำลายเนื้อเยื่อตั้งแต่ผิวหนังลงไปถึงชั้นลึกไปถึงกล้ามเนื้อได้
ครับ
เราก็ไม่อยากให้เกิดแบบนั้นเพราะว่าเชื้อบางตัวเนี่ยกระจายเร็วมากแล้วก็อาจจะเสี่ยงอันตรายถึงเสียชีวิตได้ฉะนั้นสัญญาณอันตรายเริ่มต้นก็คือมีไข้สูงนะครับมีการปวดหรือว่ามีการเป็นผื่นแดงที่กระจายตัวอย่างรวดเร็วอันนี้ควรจะรีบไปพบแพทย์นะครับ
ครับ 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 ครับแต่ใดๆก็ตามเนี่ยโรคทั้งหมดเนี่ยที่ผิวหนังเนี่ยครับ มียารักษานะครับ
มียารักษานะครับงั้นถ้าเกิดว่าเราวินิจฉัยได้ถูกต้องนะครับก็สามารถรักษาได้นะครับ
นะครับถ้าเกิดไปพบแพทย์ ครับ ได้ครับครับงั้นก็มาอีกช่องทางหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือการกินนะครับเราต้องกินแต่ว่าในช่วงภาวะน้ำท่วมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อาหารที่เราเลือกที่ถูกสุขลักษณะนะอาจจะเป็นอาหารที่เตรียมไว้มานานแล้วหรือว่าอาหารที่เราบริจาคมาเนี่ยนะครับก็มีอะไรที่เราจะติดต่อทาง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 การกินได้บ้างครับ
ครับ อืม ครับเชื้อที่มาทางการกินนี่ก็อีกอีกชุดใหญ่เลยนะครับและแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการจะอาการหลักที่จะมาก็คล้ายๆกันก็คือท้องเสีย
อีกชุดใหญ่ครับ ครับ
นะครับงั้นถ้าเกิดว่าเราได้รับเชื้อโรคในภาวะเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะปนเปื้อนมากับอาหารน้ำดื่มเนี่ยนะครับคนไข้จะมีอาการท้องเสียเป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าท้องเสียเนี่ยก็มีหลายระดับนะครับมีตั้งแต่อาการไม่หนักเช่นอาจจะถ่ายเป็นน้ำไม่กี่ครั้งแล้วหยุดได้เองแต่ก็มีกลุ่มที่อาการหนักมากนะครับถ่ายจำนวนมากจนอ่อนเพลียหรือว่าถ่ายจนเป็นมูกเลือดก็ได้
ครับ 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 ครับ
ฉะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเชื้อที่จะเริ่มต้นแล้วพบบ่อยก็จะเป็นกลุ่มของเชื้อไวรัส
ครับ
นะครับกลุ่มนี้ก็ทำให้เกิดอาการท้องเสียแต่อาการไม่ค่อยจะรุนแรงเท่าไหร่นะครับอาจมีคลื่นไส้อาเจียนอยู่ได้บ้างนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
อาการมักจะหายไปได้เองในระยะเวลาสั้นๆนะครับภายใน
ครับ ครับ
หนึ่งถึงสอง วัน แต่ถ้าเกิดอาการยังหนักมากถ่ายวันหนึ่งหลายครั้งนะครับถ่ายปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะต้องระวังแล้วว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
นะครับหรือว่ามีการถ่ายเป็นมูกปนเลือดอันนี้ก็เป็นสัญญาณอันตรายที่ควรจะต้องรีบพบแพทย์นะครับ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเจอได้คือพวกที่เป็นพยาธิเป็นเชื้อโปรโตซัว
ครับ ครับ
ข้อพวกนี้นะครับส่วนใหญ่อาการจะอาจจะไม่รุนแรงมากแต่อาการมักจะเรื้อรังนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการถ่ายเหลวไม่หายอาจจะเป็นระยะเวลาเป็นหนึ่งหรือสองสัปดาห์ถ่ายเหลวอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่จบสักทีประมาณอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องพบแพทย์เพราะว่าอาจจะต้องใช้ยาช่วยในการขับพยาธิร่วมด้วยนะครับงั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ปนมากับอาหารได้ฉะนั้นก็อาจจะต้องสังเกตอาการของตัวเราว่าอาการของการถ่ายเหลวเนี่ยปริมาณที่ถ่ายมากน้อยแค่ไหน
ฮะ ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
ความรุนแรงในหนึ่งวันเนี่ยถ่ายกี่ครั้งนะครับแล้วก็เป็นระยะเวลากี่วันแล้วอาการเริ่มเบาลงได้เองหรือว่าอาการดูหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับงั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะสังเกตอาการที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทางที่ดีที่สุดก็คือกินอ่าอาหารที่อยู่ในแพ็ค
ก็ต้องเป็นอาหารปรุงสุกใหม่แต่แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าบางทีถึงแม้จะเป็นอาหารปรุงสุกใหม่แต่ว่าปรุงในปริมาณมากๆในครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้การกระจายความร้อนหรืออะไรไม่ค่อยดีนักนะครับงั้นช่วงการขนส่งอาจจะใช้เวลานานตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ
เป็น ครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับ อ๋อได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถัดมาอีกโรคหนึ่งนะครับซึ่งก็คือกลุ่มของทางเดินหายใจ
อืมครับ
นะครับว่าอาจจะต้องไปอยู่ในที่แออัดอาจจะต้องไปอยู่รวมๆกันในที่ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็จะมีหลายโรคเช่นกันใช่ไหมครับ
ครับ
อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังด้วยครับว่ามีโรคอะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับ ครับทางเดินหายใจนี้เราก็จะจินตนาการได้เลยว่าเมื่อเมื่อมีการรวมพลกัน
ครับ ครับ
มีการอยู่รวมกันหรือว่าอยู่ในภาวะที่เราอาจจะไม่ได้มีการระบายอากาศที่ดีมากนักประกอบกับอาจจะมีฝนตกนะครับมีพายุเข้ามาด้วยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็คงนึกภาพออกว่าช่วงที่ฝนตกก็จะมีโรคไข้หวัดมานะครับแล้วก็ไข้หวัดส่วนใหญ่ก็เป็นการติดเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจแล้วพอคนไปอยู่รวมกันเยอะๆนะครับมันก็สามารถแพร่ทางการหายใจทางการไอจาม
ครับ ครับ
ได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือการติดเชื้อไวรัสที่ทำให้เป็นหวัดเนี่ยอาการอาจจะไม่รุนแรงมากนะครับแล้วก็อาจจะหายได้เองในบางรายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอาการหนักนะครับเช่นมีการติดเชื้อลงไปถึงปอด
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าปอดบวมปอดอักเสบขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็คนไข้ก็จะมีไข้สูงหายใจเริ่มจะหอบเหนื่อยนะครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณอันตรายที่ควรจะรีบไปพบแพทย์นะครับหรือบางทีเนี่ยเรามักจะติดเชื้อไวรัสเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าพอติดเชื้อปุ๊บเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ในระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันก็จะเสียความสามารถในการต่อสู้กับเชื้อโรคไปก็จะมีเชื้ออื่นมาผสมโรงนะครับที่เราเจอบ่อยๆก็จะมีแบคทีเรีย
ครับ ครับ
ซ้ำเติมลงไปด้วยนะครับการติดเชื้อจากแบคทีเรียเนี่ยก็ทำให้อาการหนักขึ้นไปอีกนะครับอาจจะมีไอมีเสมหะเป็นเสมหะข้นเหนียวเสมหะเขียวไข้สูงตามมานะครับงั้นตรงนี้ถ้าถ้าเริ่มมีสัญญาณอันตรายเหล่านี้ก็ควรจะรีบพบแพทย์นะครับ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
มีอีกโรคหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงนักหรือว่าเราจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับเอาเราเรียกว่าโรคเมลิออยโดซิสอาจจะเรียกง่ายๆว่าเมลิออยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นชื่อเป็นศัพท์ทางการแพทย์ที่เราเรียกทับศัพท์ไปนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
โรคนี้จริงๆเป็นโรคที่เราเจอบ่อยในประเทศไทยแต่ว่ามันมักจะอยู่แถวแถวภาคอีสานเป็นหลักนะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนที่เราเกิดสึนามินะครับแล้วเราพบว่ามีโรคนี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้มีการระบาดเกิดขึ้นเพราะว่าโรคนี้มากับดินเป็นเชื้อที่อยู่ในดินและประเทศไทยก็จะมีการขนดิน
ครับ ครับ อืม ครับ
ยักย้ายดินไปตามที่ต่างๆในระหว่างการก่อสร้าง
อืม ครับ
นะครับก็จะทำให้เชื้อตัวนี้มีการแพร่กระจายไปในภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทยร่วมด้วยนะครับตอนสึนามิเราก็เลยพบคนไข้ที่ติดเชื้อเป็นโรค
ครับ
Melioidosis เกิดขึ้นด้วยในภาคใต้นะครับ
ครับ
จริงๆเชื้อตัวนี้สามารถเข้าทางผิวหนังก็ได้
ฮะ
ถ้าเกิดมีบาดแผลเนี่ยเพราะว่าเชื้ออยู่ในดินอยู่แล้วเวลาที่เราไปเดินลุยน้ำปนเปื้อนกับโคลนอย่างเงี้ยครับเชื้อก็ติดต่อทางผิวหนังแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดได้แต่ถ้าเกิดมีพายุมีฝนนะครับเชื้อก็ปลิวมาในอากาศแล้วเราก็หายใจเข้าไปทางปอดแล้วก็เกิดเป็นปอดบวมได้นะครับที่ต้องพูดถึงโรคนี้ก็เพราะว่ามันเป็นโรคที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้
ครับ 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 ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าสงสัยว่ามีอาการไข้สูงหายใจหอบเหนื่อยเนี่ยก็ต้องรีบไปพบแพทย์เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในโรคที่แพทย์จะต้องคิดถึงในภาวะที่มีมรสุมมีการเกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจากที่ฟังมาเนี่ยนะครับคือโรคทุกอย่างเนี่ยที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นโรคที่เราสามารถที่จะรักษาได้ถ้าเราไปพบแพทย์
ครับ
ได้ทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงอาจจะยากนิดนึงจากสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่มีตัวเลือกในการ ต่างๆได้เยอะนะครับแต่ว่า อยากให้ สังเกตตัวเองนะครับแล้วก็คนรอบข้างว่าเอ๊ะมันแผลมันบวมขึ้นมันบวมขึ้นเร็วไหมมันปวดมากมีไข้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
หรือว่าถ่ายแล้ว ถ่ายถ่ายเหลวแค่ไหนถ่าย สองสาม วันไม่หยุดแล้วมีไข้ร่วมด้วยอันนี้อาจจะต้องรีบไปพบแพทย์รวมไปถึงหายใจถ้ามีหายใจหอบเหนื่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับร่วมกับมีไข้ก็อาจจะต้องรีบไปพบแพทย์เช่นกันนะครับก็ จริงก็จริงๆมันยังมีอีกเยอะมากเลยที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับรวมไปถึงอย่างเช่นอื่นๆอย่างเช่นตาแดงก็ยังเป็นได้ที่
ครับ
common common ที่ที่พบได้บ่อยใช่ไหมครับหรือว่า
อืม
เพราะเชื้อต่างๆเนี่ยมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมหมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์แล้วมันก็มามากับน้ำด้วย
ครับ ใช่ฉะนั้น เราอาจจะเราอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากแต่เราก็สามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับเช่นถ้าถ้าเรื่องของผิวหนังเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวัง
ครับ ครับ ครับ
เรื่องการเกิดแผลเรื่องการไปสัมผัสเราก็ต้องรีบล้างให้สะอาดเรื่องของการกินเราก็กินอาหารที่ถูกสุขลักษณะอนามัยนะครับเรื่องหายใจเราต้องใส่แมสใส่อะไรเพื่อช่วยป้องกันแล้วก็สังเกตอาการของตัวเองว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ
ครับ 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 ครับรวมไปถึงภาวะนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าแบบความเครียดด้วยการไม่ได้พักผ่อนด้วยมันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราอาจจะทำงานไม่ได้เต็มที่ด้วยนะครับอาจารย์การติดเชื้ออะไรต่างๆมันก็อาจจะง่ายขึ้นด้วย
ครับ ใช่ใช่ ครับ
นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ภัทรชัยนะครับที่มาให้ความรู้พวกเรานะครับแล้วก็หวังว่าความรู้นี้นะครับจะเป็นประโยชน์ที่นำไปใช้ได้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ